ซันไลต์ลงไป
ว้าว
เป็นยัง
กิฟเตอร์
จุ่มลงไปเลยค่ะ จุ่มลงไปเลยอู้โอ้โหเป็นไง
มิลินมินดา Family สวัสดีค่ะวันนี้คะ
สวัสดีค่ะ
เราจะมาทำสีเต้นระบำ
เป็นระบ
อ่า
อุปกรณ์แม่เตรียมไว้ให้แล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะ อุปกรณ์ไม่เยอะด้วยใช่ไหม
ใช่ มีประมาณสี่อย่าง
โอเค เริ่มชิ้นที่หนึ่งอะไรคะ
นี่ น
นมนะคะ
ม
อันที่สองคืออะไรคะ
สีผสมอาหาร
อ่ะอันที่สามคืออะไรคะ
น้ำยาล้างจาน
โอเค
และอันที่สี่คือจอมนั่นเอง
จานนั่นเองนะคะ
พี่จ๋าพี่จ๋าของเราพี่จ๋า
โอเคไป
เราจะใส่อะไรก่อนนะคะ
อ่าขั้นตอนแรกนะคะก็คือ
ใช่เวลาตัดกล่องลงระวังระวังมือด้วยนะคะ
แต่พี่ไม่ได้เป็นคนเทให้ทุกคน
โอเค ตัดกล่องนมแล้วก็เอาเทใส่ลงไปในจานก่อนนะคะ
ไม่ต้องเยอะเยอะไหม
เทไปเลย ใช่ใช่เราจะทำสองแบบนะคะเทไปเลยค่ะเทไปเลย
ของหนูใหญ่อยู่นะ
อ่าได้ได้
โอเค โอเค เริ่ม
เราจะทำสองแบบนะคะ แบบแรกก็คือเอ่อใส่สีลงไปก่อนเอาเอาอันแรกก่อนเอาแรกครับของน้องมิลินก่อนเร็ว นี่เอามือกดลงไปแล้วก็หยดสีลงไปทีละนิดแบบนี้ นี่ อ่า นี่สีอะไรคะ
สีส้มค่ะ
สีส้ม นี่นี่ทำมืออย่างนี้ เอามือแบบนี้ค่ะ แล้วก็แตะลงไปที่ปลายหลอดแบบนี้ นี่ อ่า อย่างนั้นเลยลูก เพื่อให้ดูดสีขึ้นมา นี่
ไม่ต้องเยอะมาก
ดูดมาดูดก็หยด อ่ะหยดสีลงมาเลย โอ้ยตายแล้วตายแล้ว อะไรนะ
หน้าหนู
โอ้ย
น่ารักกัน
อุ้ย พี่มินดา เดี๋ยวคอยดูนะ จับตาดูดีๆนะ
เนื้อขอใส่ได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้หยดหยดอ่ะ ให้น้องช่วยช่วยกด อันนี้น้องกดอ่ะ กดซันไลต์ลงไป
ว้าว
เป็นยังไง เป็นยังไง สวยไหมอ่ะกดลงไปอีกให้พี่มินดากดบ้าง
นะคะก็ดี
ว้าว
คอยดูคอยดู
มายัง มายัง
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ เป็นไงคะ ว้าว สวยไหม
ขอกดอีกได้ปะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวทำอีกรอบอีกทำอีก อุ้ยนี่ไง นี่ไง ยังเต้นอยู่เลยเห็นไหม
โอ้ยอันอันนี้เป็นหนูเต้น
ดึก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 ต่อไปตาหนู
เป็นยังไงสวยไหมคะ
สว
สวย
ย
ชอบไหม
ใช่
อ่าอ่าอ่าแบบที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะคะ
แบบที่สองจะผ่านหรือไม่ผ่าน
เดี๋ยวดูแบบที่สองนะว่าจะเป็นยังไงนี่
หนูร้องไม่ไหวแล้ว
อุ้ย นี่อะไรอ่ะ มดลงไปแล้วเหรอลูก
โอเคต่อไปจะหยดสี
แบบที่สองนะคะ หยดสีเหมือนเดิม แต่ว่า เราจะใช้วิธีการใหม่ นี่ ยังไงยังไงเดี๋ยวคอยดูอ่ะหยดสีก่อนหยดสีก่อน นี่หยดเยอะๆหน่อยนะ แม่ช่วยแม่ช่วยโอ้มือแม่แบบว่า โอ้โหหยดหยดที่เดิมตรงสีไหนก็สีนั้นนะ
ลืมอ่ะ
นี่
ง่วงละอองมาแล้วเนี่ย
อ่า อ่าใส่สีครบยัง
โคตรแล้ว
สวยไหมคะ
สวย
glitter
อุ้ยเอา glitter ไหมเอาเติม glitter สักเล็กน้อยไปเอา glitter มาเร็วๆๆๆอ่
โอเค ครู
มันจะใส่สี
ตอ
า
แดง
นแรกน่าจะเอาน้ำใส่กีตาร์ไปดูสองสาม
หนึ่ง สอง
ใส่นิดหน่อยพอเนาะ
โอเค
นี่เลย
โอเคต่อไปก็
ว้าวทีนี้
ถึงเวลาที่ท่านรอคอยแล้วนะ
<laughs> เรามีอุปกรณ์เสริมนะคะนี่ก็คือ
คัตเติ้ลบาดเจ้า
cotton bud นะคะเอามาทำอะไรดีอะต้องจุ่มนะคะนี่
เอาไปทำอะไร
สรุปมันยังไงกันแน่เนี่ย
เราจะให้เอา cotton bud ไปจุ่มลงไปในนี้อ่าจุ่มลงไปในซันไลต์ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆเอาอุ้ยพี่มนาหยดลงไปแล้วนู่น
แล้วก็ไปนี่ใส่ ยังไม่ได้หยุด
อ่าใส่ไปเลยจุ่มลงไปจุ่มไปเลยจุ่มลงไปเลยค่ะจุ่มลงไปเลยอู้ ว้าว สิ
ว้า
ว้าว
ว
โอ้โหเป็นยังไงเป็นยังไงโอ้เหมือนลาวาเลยอะ
อุ้ย อุ้ยสวยอ่ะ
โอ
หมดเลยแล้วเหรอ
้หมดแล้วต้องทำใหม่แล้วล่ะ
แค่คิดขึ้น
เอาอีกไหม
อือฮึ
ไปปะ
เอาอีก เมื่อตะกี้นี้นะคะเรานะคะทำมันเล็กเกินไปอะค่ะเราก็เลยอยากให้มันใหญ่ขึ้นหน่อยนี่ นี่แล้วอ่ะ
ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะตะกี้ติดใจใช่ไหมอยากลองอีกรอบใช่ป่ะคะ
อือฮึ
โอเค
อันนี้ก็ใส่สี
ลองอีกรอบอีกรอบอีกรอบมา
ใส่สีใส่สีใส่สี
ใส่สีมาเลยอ่ะ
ไม่รู้ว่าสีไหนเป็นสีไหนแล้วแม่
นี่ก็
อันนี้สีอะไรคะ
สีม่วง
สีม่วง
อ่าไม่เอาสีจุ่มนมนะลูกอ่ะ โอ้โห
เยอะไป เยอะไปเยอะไปอุ้ยโอ้สีส้ม
อ่าพร้อมยัง
สีส้มเหมือน
ค่อยๆจุ่มนะจุ่มแล้วแช่ไว้เลยแป๊บนึงนะคะจุ่มแล้วเดี๋ยวแช่ไว้เลยนะคะ
หนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม โอ
โอ้้
แช่ไว้ก่อนสิลูกอ่ะโอ้สวยมากเลย โอ้โหเป็นไง สวยไหมคะ
สวยอ่ะดูสี
เขียวหายไปหมดเลยอ่ะ
ดูสีม่วงสีออก
อืมเห็นไหมพี่มินดาเอาจุ่มไว้ที่เดิมนั่นแหละค่ะโอ้ยนี่ของน้องมิลินก็ออกมาแล้วเห็นไหมเห็นไหม สวยมา
ไม่ออกก็เอาตรงใหม่
ก ว้าว
ว้าวกระเด้งออกมาเลย
เอ้ย ยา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 
สวยมากเลยเหมือนลาวาเลยใช่ไหม
ย
เหมือนใส่กระโปรงเต้นระบำเลยเนี่ยเห็นไหม ไหนแม่ลองจุ่มน้ำยาล้างจานเพิ่มอีกสิ จะได้ไหมนะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ว้าว
ยังมีอยู่แต่ว่าไม่สวยเท่าเดิมเท่าไหร่แล้วอ่ะพี่มินาจุ่มไว้จุ่มไว้อย่างนั้นแหละลูกเห็นไหม เพื่อนๆไปเล่นกันดูนะคะ
ยังไม่หมด
อ้าย
บ๊ายบาย
จบ
จมแล้ว
จมน้ำไปแล้ว
เรือของเราจมน้ำไปแล้วค่ะ